เขาขโมยแปดอัตลักษณ์ที่แตกต่างกันมา และในตอนนี้สามารถใช้อัตลักษณ์ได้เก้าอัตลักษณ์เลยล่ะ
ในที่สุดก็หาตัวเจอจนได้ เขาเหมือน All for One เลย
สังคมของพวกฮีโร่จะตกอยู่ภายใต้ความโกลาหลครับ
ดูฉันให้ดี
ความสามารถควบคุมผู้คนและบังคับให้พวกเขาเคลื่อนไหวดังซอมบี้
เล่นเป็นเด็กๆเลยนะแกนะหายไปซะ
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วแท้แต่ทำไมมันถึงยังไม่ได้ผล
ถึงขนาดนี้แล้วคิดว่ามันจะจบแค่นี้หรือไง
ต้องหยุดให้ได้ ช่างเป็นอัตลักษณ์ที่คุ้มค่าเหมาะแก่การขโมยจริงๆ
พี่บาคุโก
พี่เดกู
ผมขอโทษนะครับ คุณออไหม